สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า คือวันที่ยานอวกาศ Pioneer10 ทำให้มนุษยชาติได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ของอวกาศ Pioneer10 เป็นยานสำรวจอวกาศลำแรกที่เดินทางผ่านดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ การสำรวจนี้ช่วยให้เรารู้จักธรรมชาติ และสภาพแวดล้อมของดาวพฤหัสบดีอย่างลึกซึ้งขึ้น รวมถึงสนามแม่เหล็ก บรรยากาศ และวงแหวนของดาวดวงนี้ ยาน Pioneer10 ยังได้ส่งข้อมูลวิทยาศาสตร์สำคัญกลับมาอย่างโลก ทำให้เราเข้าใจจักรวาลได้มากขึ้น และยังเป็นจุดเริ่มต้นของการสำรวจอวกาศระยะไกลที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน การเดินทางครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความทุ่มเทของนักวิทยาศาสตร์และวิศวกร ที่ร่วมกันสร้างยานอวกาศที่ล้ำสมัย ยานลำนี้ยังถูกส่งไปไกลถึงขอบระบบสุริยะ และกำลังเดินทางเข้าสู่อวกาศระหว่างดวงดาว ซึ่งทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในยานอวกาศที่เดินทางได้ไกลที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ คุณคิดว่าเทคโนโลยีแบบนี้จะพาเราไปถึงดาวดวงอื่นในอนาคตไหม คอมเมนต์บอกกันได้เลย